วันนวมินทรมหาราช รัฐประกาศราชกิจจานุเบกษา เฉลิมพระเกียรติศตวรรษ สิบสาม ตุลา เอกราชาสวรรคต ครบเจ็ดปี ราษฎร์ยังพร้อมน้อมจงรักภักดีสนอง น้อมครรลองคำสอนนำวิถี สถิตแน่นใจประชาไม่ภาคี รักภูมิภูมิพลจนวันตาย น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันตัง ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังต่อไปนี้ค่ะ วันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางอุมาพรมโนภิรมย์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันตัง นำข้าราชการ บุคลากร ครูสกรอำเภอกันตัง เข้าร่วมพิธีตักบาตรเพื่อถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ณ ศาลาประชาคมอำเภอกันตัง และมอบหมายให้นายกฤษดานิยมเดชา ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน และนางวรรณพรเดชเพชร ครูกศน.ตำบลกันตังใต้ นำคณะครูและนักศึกษา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน กวาดขยะตัดแต่งกิ่งไม้ บริเวณท่าน้ำ โรงเรียนบ้านเกาะเคี่ยม หมู่ที่สี่ ตำบลกันตังใต้ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันตัง มอบหมายให้นางจาริคงนคร ครูชำนาญการ นำข้าราชการบุคลากร ครูสกรอำเภอกันตัง เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช ณ ศาลาประชาคมอำเภอกันตัง และมอบหมายให้นายสุพลชูอิน ครูกศน.ตำบลโคกยาง นำคณะครูและนักศึกษาสกรอำเภอกันตัง เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณโรงเรียนบ้านโคกยาง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง วันจันทร์ที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันตัง มอบหมายให้นางสาวเพ็ญนภาศรีคิรินทร์ ครูกศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน และนายภูสิทธิ์ดวงสุด ครูผู้สอนคนพิการ จัดรายการเพื่อนเรียนรู้โดยสกรจังหวัด
ยานั่นเอง
ส่งพระยาทรงเปรต
ตรัง โดยมีการประชาสัมพันธ์เรื่องการเปลี่ยนชื่อกศน.
ส่งเปรตหรือว่าส่งอาญานั่นเองนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะลูกหลานก็ที่มีความกตัญญูกตเวทีนะคะ
เป็นสกร และให้ความรู้ในเรื่องประเพณีศาสตร์เดือนสิบ
ก็จะนำอาหารไปทำบุญที่วัดเพื่อ
ประชาสัมพันธ์ภารกิจของสกรอำเภอกันตัง การรับสมัครนักศึกษาใหม่
อุทิศ
ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ณ สวท.ตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วันที่ เจ็ดถึงแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันตัง นำข้าราชการบุคลากรครู สกร.อำเภอกันตัง ศึกษาดูงานด้านโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับนานาชาติ มาเลเซีย International Young Inventor Olympiad สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สิบเอ็ด ณ ไมดินมอลล์ ทันจุงกลันตัน มาเลเซีย วันอังคารที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันตัง นำข้าราชการบุคลากรครู สกร.อำเภอกันตัง เข้าร่วมโครงการอบรมให้ความรู้ด้านการเงิน การออมเงิน สวัสดิการและสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูตรัง โดยมีนางณภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง เป็นประธาน และมีนายคเนศโยธี ผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูตรัง เป็นวิทยากรให้ความรู้ ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง วันจันทร์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันตัง นำข้าราชการบุคลากรทางการศึกษา สกร.อำเภอกันตัง เข้าร่วมประชุมครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง วันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันตัง มอบหมายให้นายกฤษดานิยมเดชา ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักศาสนาขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรมอำเภอกันตังจังหวัดตรัง และร่วมลงนามข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ณ ห้องประชุมอำเภอกันตัง โดยมีนายธนกรชูจิตนายอำเภอกันตังเป็นประธาน และร่วมปลูกต้นไม้สวนผักรักโลกสวนผักพอเพียง ตามบันทึกความร่วมมือข้อตกลง ณ หลังอาคารศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันตัง วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันตัง นำบุคลากรครู สกร.อำเภอกันตัง เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การปฏิบัติงานและการบริหารจัดการงานสารบัญ ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันตัง ประชุมประจำเดือนตุลาคม ข้าราชการบุคลากรครู สกร.อำเภอกันตัง โดยมีนางอุมาพรมโนภิรมย์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันตังเป็นประธาน
สามคุณภาพการบริหารจัดการ
ณ ห้องประชุม สกร.อำเภอกันตัง
แต่ละด้านมันจะมีสามมาตรฐาน
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหกตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แล้วก็สื่อ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันตัง จัดพิธีมอบประกาศนียบัตร ผู้สำเร็จการศึกษา ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักศึกษาสำเร็จการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ด คน แบ่งออกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สี่สิบเอ็ด คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หกสิบห้า คน และมีกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพิชยาบุญเกื้อ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและวิจัย และผู้ช่วยศาสตราจารย์กนิกาบัวทองเรือง
หลากหลายอาชีพมากๆถูกไหมคะข้อดีของหลักสูตรบัญชีก็คือคนที่จะทำบัญชีของทุกบริษัท
อาจารย์ประจำหลักสูตรการบัญชีหน่วยงานวิทยาลัยการโรงแรมและการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย
นะคะของทุกที่จะต้องสำเร็จการศึกษาด้าน
วิทยาเขตตรัง และมีนายพนากรชูจิต นายอำเภอกันตัง ให้เกียรติมาเป็นประธาน ณ ห้องประชุมโรงเรียนกันตังพิทยากร การศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันตัง เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรับสมัครผู้เข้ารับการเทียบระดับการศึกษา ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ผู้สนใจสามารถสมัครเรียนได้ที่สกรอำเภอกันตัง และสกรตำบลทุกตำบลในอำเภอกันตัง การศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันตัง โดยนางสาวอัญชลีหนูนุ่ม บรรณารักษ์ห้องสมุดอำเภอกันตัง จัดทำแบบสอบถาม ผ่าน คิว อาร์ Code เชิญชวนผู้รับบริการ ตอบแบบสอบถามความต้องการหนังสือและสื่อประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่หนึ่ง เพื่อจะได้นำมาพิจารณาคัดเลือก จัดซื้อ จัดหาหนังสือที่ตรงตามความต้องการของผู้รับบริการ และในช่วงปิดภาคเรียน มีกิจกรรมให้น้องๆมาเรียนรู้กันอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น กิจกรรมระบายสีกระเป๋าผ้าลายน่ารัก เพื่อส่งเสริมทักษะ ฝึกการใช้กล้ามเนื้อมือ กระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์สมอง และส่งเสริมจินตนาการ และได้รับการบริจาคหนังสือจากผู้รับบริการ เพื่อส่งเสริมการอ่านในลำดับต่อไป งานภาคีเครือข่าย วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันตัง มอบหมายให้นางสาววันวิมลปรังพันธ์ ครูกศน.ตำบลควนธานี เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่น ปศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมเมืองเก่าเทศบาลตำบลควนธานี ตำบลควนธานี อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง และวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบหมายให้นางสาวมัสยาไพรพฤกษ์ ครูกศน.ตำบลวังวน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่น ปศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังวน ตำบลวังวน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันตัง ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ